มีโกดังเก็บประทัดในพื้นที่ตลาดมูโนะเกิดระเบิดขึ้นค่ะทำให้พื้นที่โดยรอบซึ่งเป็นชุมชนได้รับความเสียหายอย่างหนักและเบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะคะมีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งที่ติดอยู่ในบ้านด้วยท่ามกลางเสียงประทัดที่ตอนนี้ยังคงดังขึ้นต่อเนื่องเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะเสียงประทัดเสียงพลุต่างๆยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่าย 3ที่ผ่านมาก็เป็นโกดังเก็บประทัดในพื้นที่ตลาดมูโนะในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกเกิดระเบิดขึ้นบ้านเรือนแถวนั้นต้องบอกว่าเสียหายอย่างหนักเลยนะคะมีร้านค้าเนี่ยค่ะแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนคุณผู้ชมสังเกตหลังคานะคะโอ้โหเป็นรูเลยค่ะ โดยล่าสุดนายอนิรุทธบัวอ่อนนายอำเภอสุไหงโกลกก็ได้ประสานรถดับเพลิงแล้วก็หน่วยกู้ภัยทุกตำบลเข้าไปช่วยระงับเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดได้รับแจ้งว่ามีคนที่ติดอยู่ในบ้านแต่ว่ายังไม่ทราบจำนวนและยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เนื่องจากว่าเสียงประทัดยังดังขึ้นต่อเนื่องแล้วก็มีประทัดยักษ์ค่ะระเบิด1ลูกในตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นพอเจ้าหน้าที่จะเข้าไปก็ต้องวางแผนเพื่อความปลอดภัยของชุดกู้ภัยแล้วก็ตัวของผู้ที่ยังติดอยู่ในบ้านด้วยนะคะ สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นถือว่ามีความรุนแรงมากเอาง่ายๆว่าให้คุณผู้ชมสังเกตหลังคาบ้านแต่ละหลังให้ดีๆเป็นรูหมดเลยนะคะแล้วก็กำแพงบ้านเนี่ยบางหลังนี่ก็คือเป็นรูประทัดด้วย
ค่ะ อืม
นี่คุณสุตาคุณผู้ชมดูนะคะหลังคาเนี่ยเป็นรูแบบนี้เลยแล้วคิดดูคนที่ติดอยู่ในบ้านนะคะตอนนี้อาจจะขวัญผวาอยู่เพราะว่ายังมีพวกสะเก็ดพลุสะเก็ดไฟต่างๆเนี่ยมันตกเข้าไปในบ้านด้วยนะคะ ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าชายแดนใหญ่ที่สุดในอำเภอสุไหงโกลกได้รับความเสียหายบ้านเรือนบางหลังเนี่ยกลายเป็นเศษซากปรักหักพังก็เป็นที่เศร้าสลดของประชาชนในพื้นที่และตอนนี้สำนักข่าวไทยก็ยังเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่อยู่หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานเข้ามาเป็นระยะนะคะ